เจ้าใส่เครื่องบ่จักเนาะ เอามากระจกมาโศก เมื่อยพี่น้องคะเมื่อย พุ่นนะหนาแห้งนี่ล่ะน้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะโอ้ยน้ำเต้าก็จะมาอันนี้ท่านี่บัดนี้ก็กินน้ำบ่ทันพี่น้องคะ น้ำเต้าโบราณนี่น้ำเต้าโบราณนี่ กินน้ำบ่ทัน
ใส่ละ
นี่ล่ะน้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะโอ้ยน้ำเต้าก็จะมาอันนี้ท่านี่บัดนี้ก็กินน้ำบ่ทันพี่น้องคะ น้ำเต้าโบราณนี่น้ำเต้าโบราณนี่ กินน้ำบ่ทัน
มองนี้บ่ทันเกิดบ่ทันจังได ถ้ามองได้บ่เกิดก็สิสามเนาะพุ่นเด้เพิ่นลังกระแทงนอพี่น้องคะ
กลางแรงแท่งนอยาวละตัวนี้มองนี่นี่ยาวละนี่ ถ้าเบิ่งเด้อยามเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วพี่พรก็จะมาถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า โอ้ย หอนเอาพี่น้องคะพุ่นนะเด้อนี่ กินน้ำบ่ทันเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ก็ขอฝากเบิ่งถ่ายคลิปนั้นนี้เด้อค่ะเด้อ
หลัง
เจ้าใส่เครื่องบ่จักเนาะ เอามากระจกมาโศก เมื่อยพี่น้องคะเมื่อย พุ่นนะหนาแห้ง
มองนี้บ่ทันเกิดบ่ทันจังได ถ้ามองได้บ่เกิดก็สิสามเนาะพุ่นเด้เพิ่นลังกระแทงนอพี่น้องคะ
กลางแรงแท่งนอยาวละตัวนี้มองนี่นี่ยาวละนี่
ใส่ละ ขึ้น กำลังแทงนอขึ้น สงสัยตัวนี้ก็จะอยู่หมองนี้มั้งสงสัยละเอาไปตองออก เพิ่นกำลังแทงนอขึ้น พุยุพี่เงี้ยขึ้น
กำลังขึ้นแซวพี่น้องคะ ปลูก ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นพี่น้องคะพ่นนะหญ้าถ้าแถวนั้นพี่ป้อนกับพ่ท่านใดอันนี้ออกเนาะ ว่าสิทางออกอยู่
จะเอาเครื่องบ่มาถ่าย
ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นพี่น้องคะพ่นนะหญ้าถ้าแถวนั้นพี่ป้อนกับพ่ท่านใดอันนี้ออกเนาะ ว่าสิทางออกอยู่
จะเอาเครื่องบ่มาถ่าย
ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นพี่น้องคะพ่นนะหญ้าถ้าแถวนั้นพี่ป้อนกับพ่ท่านใดอันนี้ออกเนาะ ว่าสิทางออกอยู่
จะเอาเครื่องบ่มาถ่าย
ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นพี่น้องคะพ่นนะหญ้าถ้าแถวนั้นพี่ป้อนกับพ่ท่านใดอันนี้ออกเนาะ ว่าสิทางออกอยู่
จะเอาเครื่องบ่มาถ่าย
แดดร่มลมตกแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศน้องทงไฮทงนาคือเก่า
พุ่นนะ กำลังออกเซลพี่น้องคะ กำลังออกเซลตัวเนาะมองมองออกมองพันออกเนาะ นี่เด้กำลังแท่งออกมานี่
เด้อนี่ กินน้ำบ่ทันเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ก็ขอฝากเบิ่งถ่ายคลิปนั้นนี่เด้อค่ะเด้อ เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มากระจกในเมื่อยพุ่นนะ กำลังเป็นอ่า
มานี่ แล้วก็เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนเนาะพี่น้องคะให้เพิ่นเท้าเครือพุ่นเกิดแซวอยู่ ให้เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนอีบาน เพิ่นไปถมไว้ ดินจังบ่หนาฝนตกมาใส่ ฝนตกมาใส่กันก็บ่หนาเนาะเพิ่นกำลังแตกกำลังออก กำลังออกถอดหยอดถอดหยัง นี่เลยกำลังแทงหนอออกมา กำลังแทงหนอออกมา ปกไว้เพิ่นจังบ่อันนี้ มานี่ แล้วก็เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนเนาะพี่น้องคะ ให้เพิ่นเท้าเครือพุ่นเกิดแซวอยู่ ให้เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนอีบาน เพิ่น
คลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิง
อันนี้ก็มันไข่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นกำลังแตกกำลังขึ้นนี่ นี่พี่พรแล้วพี่พรปลูกไว้นี่เอาเฟืองถมไว้ ดินจังบ่หนาฝนตกมาใส่ ฝนตกมาใส่กันก็บ่หนาเนาะเพิ่นกำลังแตกกำลังออก กำลังออกถอดหยอดถอดหยัง
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย มากระจกในเมื่อยพุ่นนะ กำลังเป็น
มานี่ แล้วก็เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนเนาะพี่น้องคะ ให้เพิ่นเท้าเครือพุ่นเกิดแซวอยู่ ให้เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนอีบาน เพิ่นไปถมไว้ ดินจังบ่หนาฝนตกมาใส่ ฝนตกมาใส่กันก็บ่หนาเนาะเพิ่นกำลังแตกกำลังออก กำลังออกถอดหยอดถอดหยังมานี่ แล้วก็เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนเนาะพี่น้องคะให้เพิ่นเท้าเครือพุ่นเกิดแซวอยู่ ให้เพิ่นเท้าเครือไปน้ำหมุนอีบาน เพิ่น
นี่ล่ะน้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะโอ้ยน้ำเต้าก็จะมาอันนี้ท่าเด้บัดนี้ก็กินน้ำบ่ทันพี่น้องค่ะ น้ำเต้าโบราณนี่น้ำเต้าโบราณนี่ กินน้ำบ่ทันเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย มากระจกในเมื่อยพุ่นนะ กำลังเป็นปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นพี่น้องคะพุ่นนะหญ้าถ้าแถวนั้นพี่พ่อนก็บ่ทันได้อันนี้ออกเนาะ ว่าสิทางออกอยู่
จะเอาเครื่องบ่มาถ่า
ค่ะ
นี่ มันไข่ค่ะมันไข่นะ ค่ะ ที่เราพี่พรไปอัน เอามือไปขวดขวดเอาน้ำข้าวเจ้ามาเขาก็ให้มามาแบ่ง
แล้วพี่พรเราไปเหง้าอีกล่ะ ขอสวัสดีค่ะหันหน้ากล้องเด้อค่ะหันหันกล้องหันกล้องหันกล้องค่ะ กล้องต้องหันเอาแบบนี้ค่ะ แล้วพี่พรเราไปเหง้าอีกล่ะ ขอสวัสดีค่ะหันหน้ากล้องเด้อค่ะหันหันกล้องหันกล้องหันกล้องค่ะ กล้องต้องหันเอาแบบนี้ค่ะเด้อนี่ กินน้ำบ่ทันเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ก็ขอฝากเบิ่งถ่ายคลิปนั้นนี่เด้อค่ะเด้อ เสียงเบาก็อยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะต้นตำรับก็อยู่นี่ค่ะ ต้นสบับก็อยู่นี่ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ไปใส่มาใส่ดอกอยู่น้ำมือนี่
ได้เป็นเป็นหมากเป็นหน่วย
โอนต้นเอ็นเตนอยู่น้ำมือนี่เนาะ ขวนขวนไว้น้ำมือนี่ เก็บกินง่ายค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย มากระจกในเมื่อยพุ่นนะ กำลังเป็น คลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิง
อันนี้ก็มันไข่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เพิ่นกำลังแตกกำลังขึ้นนี่ นี่พี่พรแล้วพี่พรปลูกไว้นี่เอาเฟืองพุ่นนะ กำลังออกเซลพี่น้องค่ะ กำลังออกเซลตัวเนาะมองมองออกมองพันออกเนาะ นี่เด้กำลังแท่งออกมานี่ได้เป็นเป็นหมากเป็นหน่วย อ่อนต้นเอ็นเต้นอยู่น้ำมือนี่เนาะ ขวนขวนไว้น้ำมือนี่ เก็บกินง่ายค่ะพี่น้องค่ะ
ขึ้น
กำลังแท่งนอขึ้น สงสัยตัวนี้ก็จะอยู่หมองนี้มั้งสงสัยละขึ้น กำลังแท่งนอขึ้น สงสัยตัวนี้ก็จะอยู่หมองนี้มั้งสงสัยละ
แดดร่มลมตกแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศนกทงไฮทงนาคือเก่า
พุ่นนะ กำลังออกเซลพี่น้องคะ กำลังออกเซลตัวเนาะมองมองออกมองพันออกเนาะ นี่เด้กำลังแท่งออกมานี่
มันลักจะได้อยากได้กินแล้วขันเป็นแนวนี้ขันเพิ่นเกิดแนวนี้เพิ่นก็
บ่โดนก็จะได้อยากได้กินค่ะมันเกิดเอาไปตองออก เพิ่นกำลังแท่งนอขึ้น ผู้ยุพี่ยี่ขึ้น
กำลังขึ้นแซวพี่น้องคะ ปลูกแดดร่มลมตกแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศนกทงไฮทงนาคือเก่า
ถมไว้ ดินจังบ่หนาฝนตกมาใส่ ฝนตกมาใส่ขึ้นก็บ่หนาเนาะเพิ่นกำลังแตกกำลังออก กำลังออกถอดหยอดถอดหยัง อุ้ยนี่เด้ <laughs>
ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นพี่น้องคะพ่นน่ะหญ้าถ้าแถวนั้นพี่พ่อนกับบ่ทันได้อันนี้ออกเนาะ ว่าสิทางออกอยู่
จะเอาเครื่องบ่มาทา
ค่ะ
นี่ มันไข่ค่ะมันไข่นะ ค่ะ ที่เราพี่พ่อนไปอัน เอามือไปขวดขวดเอาน้ำข้าวเจ้ามาเขาก็ให้มามาแบ่ง อุ้ยนี่เด้ <laughs>
แล้วพี่พ่อนเราไปเง่าอีกล่ะ ขอสวัสดีค่ะหันหน้ากล้องด้วยค่ะหันหันกล้องหันกล้องหันกล้องค่ะ กล้องต้องหันเอาแบบนี้ค่ะเสียงเบาก็อยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะต้นตำรับก็อยู่นี่ค่ะ ต้นฉบับก็อยู่นี่ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ไปใส่มาใส่ดอกอยู่น้ำมือนี่เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มากระจกในเมื่อยพุ่นนะ กำลังเป็น
พุ่นนะ กำลังออกเซลพี่น้องคะ กำลังออกเซลตัวเนาะมองมองออกมองพันออกเนาะ นี่เด้กำลังแท่งออกมานี่
ถ้าเบิ่งเด้อยามเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วพี่พ่อนก็จะมาทายให้เบิ่ง ทายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า โอ้ย ห่อนเอาพี่น้องคะพุ่นนะ
อุ้ยนี่เด้ <laughs>
เด้อนี่ กินน้ำบ่ท่านเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ก็ขอฝากเบิ่งถ่ายคลิปนั้นนี่เด้อค่ะเด้อ ลักจะได้อยากได้กินแล้วคันเป็นแนวนี้คันเพิ่นเกิดแนวนี้เพิ่นก็
บ่โดนก็จะได้อยากได้กินคันมันเกิดทาง
เจ้าใส่เครื่องบ่จักเนาะ เอามากระจกมาโศก เมื่อยพี่น้องคะเมื่อย คุณนะหนาแห้ง
นี่เลยกำลังแทงหนอออกมา กำลังแทงหนอออกมา ปกไว้เพิ่นจังบ่อันนี้
ลักจะได้อยากได้กินแล้วคันเป็นแนวนี้คันเพิ่นเกิดแนวนี้เพิ่นก็
บ่โดนก็จะได้อยากได้กินคันมันเกิด
ปันมาปลูกนี่
เป็นล่ะ
เป็นละเกิดหลายละพี่น้องคะ เกิดแซวละค่ะมัน
ไข่มันไข่แล้วพี่พ่อนปลูกแบบนี้ค่ะ เพิ่นจะกำลังแทงหนอ อุ้ยนี่เด้ <laughs> นี่เลยกำลังแทงหนอออกมา กำลังแทงหนอออกมา ปกไว้เพิ่นจังบ่อันนี้
แดดร่มลมตกแล้วค่ะ มาชมบรรยากาศนกทงไห้ทงนาคือเก่า